เหนื่อยเหมือนกันนะ
เอ้ยกำลังจะพูดคำนี้เลย
เหนื่อยเหมือนกันเนาะ
สองเพลงผ่านไปหอบเลย บ่งบอกถึงอะไรเนี่ย
บ่งบอกว่าเราตื่นเต้นไงครับมันก็เลยเหนื่อยมาก
ตื่นเต้นตื่นเต้นใจมันเต้นแรงมากๆเพราะว่าได้มาเจอกับทุกทุกคนนะสิ เพราะฉะนั้นนะฮะเหนื่อยแล้วลาเท่านี้เลยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เพิ่งเปิดบ้านเอง
สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งดีกว่าครับ
ครับผม
ก็ดีใจนะครับที่ได้เจอกับทุกๆคนในวันนี้นะครับ แล้วก็ อะไรผมคุณจะให้ผมคุณ
ครับ
ตอนซ้อมอ่ะ
ครับ
คุณดำเนินรายการเลยนะ
ผมมองหน้าคุณผมรู้สึกอิ่มเอม ผมก็เลยแบบขอมองอีกสักแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ย
บอกตามตรงนะ ไม่ใช่แค่อิ่ม
อืม
เพราะผมเป็นของอร่อย
เน่ แล้วช่วงนี้เขาเขาอร่อยจริงๆเพราะอิ่มกันซะตรงเนี้ยใหญ่มาก ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือต้องบอกว่ายินดีต้อนรับภริยาทุกๆท่านนะครับแล้วก็แฟนคลับทุกๆคนจากทุกๆบ้านเลยนะฮะขอเสียงดังๆหน่อยครับ เพื่อเป็นการ clear cut ขออธิบายคอนเซ็ปต์ของคอนเสิร์ตเราไปเลย
ของคอนเสิร์ต PerayaPartyBeginAgain
ครั้งนี้เนี่ยเป็นเหมือนการเปิดบ้านนะฮะเปิดบ้านเพื่อต้อนรับทุกๆคนกลับสู่บ้านฮะเพราะว่าหลังจากที่ผ่านมาย้ายไปหลายบ้านอยู่เหมือนกันนี่เราอ่ะใช่ไหม อ๋อไม่นะไม่นะไม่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 ก็เป็น ปาร์ตี้เปิดบ้านของพวกเรานะครับก็จากด้านหลังนี้คุณจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามันจะเป็นเหมือนห้องนะฮะบ้านแล้วก็มีชายหนุ่มตู้กระจกอยู่สามท่านทางด้านนี้ นะเลือกได้เลยเบอร์ไหนนะครับผม หยอกนะครับผมขอเสียงดังๆพี่เซฟเฮาส์ด้วยนะครับ
ฝั่งของผมเนี่ยฝั่งบ้านผมก็จะเป็น
อ่า
พี่ม้าชูมือคีย์บอร์ดนะ
อ่าแล้วก็มีทีมครัชด้วย
แล้วก็พี่ๆวงคลาสครับผม
คือบ้านเนี่ยฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นของพี่สิงห์
ใช่ฝั่ง
อ่าฝั่งหนึ่งจะเป็นของคริสคุณดูได้เลยฮะบ้านเรียบร้อยเรียบร้อยจะเป็นแบบนี้
อืมนะฮะ
ส่วนบ้านที่จะดูขี้เมาขี้เมาหน่อยจะเป็นแบบนี้นะฮะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เคสนั้นไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่เคสนั้น
ก็คือจริงๆเนี่ยมันจะแบบว่ามาแบบมาจากคนละฝั่ง ก็เหมือนแบบบ้านพี่สิงห์กับบ้านคริสตอนนี้มันมันรวมกันกลายเป็นบ้านเดียวกันแล้วล่ะสิ
ใช่ เนี่ยมันรวมกันแล้วมันรวมกันอยู่
ใช่รวมกันแล้วใช่ครับผมก็ถือว่าวันนี้ทุกๆคนจะได้เห็นว่าบ้านของคริสสิงโตถ้ามันมีจริงๆในแต่ละห้องมันจะเป็นห้องอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวเลย
เราจะพาทุกคนทัวร์บ้านเรา
นี่พาทัวร์บ้านเราเลยนะครับเพราะผมไปบ้านแกมาแล้ว นะฮะ
ขายของ
อันนี้ไม่พูดอะไรอันนี้อวดเฉยๆนะครับ
อ๋อโอเคผมแค่อวดเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่ผมแค่อวดฮะ น่าหมั่นไส้ไหม มากด้วยโอ้โห เรานะอืมครับผมก็อย่างที่บอกไปว่าวันนี้จะสนุกแน่นอนคุณ spoil นิดนึง
อืม
ตลอดแบบ สองสาม ชั่วโมงเนี้ยคุณว่าเขาจะได้เจอกับอะไรบ้าง
ผมว่ารอบนี้เขาไม่น่าจะอารมณ์สวิง มันจะไม่ใช่แบบ
มันจะไม่ใช่คอนเสิร์ตไบโพล่าใช่ไหม
มันมันจะไม่ใช่คอนเสิร์ตที่พาอารมณ์เราสวิงแบบ roller coaster มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปไต่ระดับไปเรื่อยๆใช่
อ่า ค่อยๆเป็นไต่ๆขึ้นไป แต่แน่นอนนะครับผม spoil ได้เลยว่าตลอด สองสาม ชั่วโมงนี้นะทุกคนจะได้ฟังกับบทเพลงที่เพราะมากๆคนทับ
หมายถึงว่าเพลงอะเพราะอย่างเดียวแต่ว่าเราร้องไม่เพราะ
นักดนตรี ใช่ใช่ไม่ได้พูดถึงคนร้องเลย ไม่ได้เอ่ยถึงคนร้องแต่อย่างใดบ้าเราก็ถ่อมตัวเกินไป อืมก็จะได้ฟังเพลงเพราะๆนะครับรับรองว่าทุกคนจะต้องประทับใจและอิ่มเอมใจอย่างแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเราขอถามคำถามยอดฮิตได้ไหมพอดีเราไปหยิบคำถามใน X มานะครับผมเขาถามว่า
ว่า
คริสสิงโตเป็นอะไรกัน
เป็นแฟนกัน
อ่ะทุกคนลองตอบดิคริสสิงโตเป็นอะไรกันครับ
เป็นแฟนกัน
ฝั่งนี้ เสียงเบา อ่ะมาฝั่งนี้บ้างคริสสิงโตเป็นอะไรกันนะ
ตะโกนเบาไป
ยอมเขาไหม
ฮะ
ฝั่งนู้นยอมเขาไหม
อ๋อโอเค
คริสสิงโตเป็นอะไรกันนะ
เป็นแฟนกัน
ข้างหลังคริสสิงโตเป็นอะไรกันนะ ถามเจ้าตัวบ้างดีกว่า
ไม่ต้องถามแล้วมั้ง
คริสสิงโตเป็นอะไรกัน
ผมตอบมาตลอด
ตอบดีๆพี่สิงห์ตอบดีๆ
หลายปี เป็นพี่น้องกันครับผม
โอ้ จบเลย
ไปไหน